สวัสดีครับผม เจอกันอีกครั้งอีกครั้งแล้วครับผม กับหมายเก่าๆหมายเดิมๆเฮานะครับ แม่น้ำสงคราม <laughs> เคยมาสองสามครั้งแล้วครับ มา ดึกตะกร้อกับเทื่อนึง หาไล่ป่าไล่ม่องก็อีกสองเทื่อสามเทื่ออยู่นะครับเนาะ คุ้นเคยกับสภาพไม้อยู่ เพียงแต่ว่ามาตีนาดินครับมื้อนี้ตีตะกร้อนาดินจะเป็นยังไงก็ลองติดตามมั้งครับ ถึงมาหอดครับผมช่วงนี้กับเวลาประมาณ สี่โมงกว่าแล้วครับผมสี่โมงเช้าเพิ่งเสร็จธุระจากทางบ้านนะครับ นี่ครับผม ผสมเหยื่อไปแล้ว บ่มีอย่างหลายครับมีห้ำกับ มะขวิดเหยื่อตลาดเท่านี้แหละครับผม ก็จะแล้วจักหน่อยเราสิ บ่มีขนมปังใส่เนาะ ครับผมเดี๋ยวลงเบ็ดไป จะข้าวกันครับผมเอาเบ็ดมาสองหลัง นี่ครับ กับหลิวหลิวขั้นหนึ่ง ก็สินั่งซิดหลิวเล่น ต่างล่อนะครับเนาะ ลงเบ็ดไปเรียบร้อยแล้วครับผม สองหลัง ป่ายังเมื่อกี้ได้ยินเสียงกระดิ่งอยู่ครับแต่ว่าบ่ดึงลากนะครับ ดึงเทียเดียวกิ้งลิงเทียเดียว ห้องทองกันครับผม ขนมปัง เบิ่งปลาตัวแรกครับพี่น้อง <laughs> เห็นมันดึง ดึงบาทนึงแต่โดนแล้วครับ กิ้งบาทเดียวเงียบไปเลย แล้วก็บกระตุกอีกนะครับ เห็นปลาตะเพียนแดงครับผม เพียนแดง โอ้ย สองนิ้วกับว่าซ้ำครับ เดี๋ยว เก็บปลาเสียบ หนึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้วครับพี่น้องยังเงียบอยู่เหมือนเดิม ครับ ส้มแต่บรรยากาศครับพี่น้อง เสียงนกฮ้อง น้ำไหลลมเย็นๆนะครับ บรรยากาศน้ำ แม่น้ำสงครามครับผม ขึ้นหลายเติบอยู่ครับ จาก ครั้งก่อนๆที่เคยมานะครับ จากช่วงหน้าแล้งนะครับ ลงไปประมาณสองเมตร สองเมตรกว่าๆได้ครับผม แต่ยังขึ้นบ่ได้อันนี้ได้ครับนี่ ถ้าช่วงน้ำฝนตกดีๆฝนตกแรงๆจักหน่อยนะครับ ปลายไผ่แถวนี้ท่วมหมดแล้วครับผม น้ำก็สิล้นออกออกน้ำ ทางเข้ามานะครับ ถึงหมู่บ้านเลยครับผม บรรยากาศแม่น้ำสงครามครับ มายามใดบ่เคยผิดหวังครับกับกับบรรยากาศ ผิดหวังแต่ปลาครับผม ยังบ่ทันได้ปลาอยู่ ยากยาก เป็นปลาไหมเป็นปลาไหม ปลาอะไรครับ กำมังครับกำมังกำมังกำมัง ได้แล้วครับแต้มแรกครับผม มาแล้วมาแล้ว ปลารับแขกครับผม ตัวแรกตัวแรก ครับผม ตอนนี้ก็เวลาประมาณเที่ยงกว่าๆแล้วครับผม ปลาเงียบแล้วครับ กิน ตัวเดียว ปลาอีแปง ปลาเก่งนะครับ เห็นขึ้นมาตัวเดียวโอ้สงสัยปลาอันนี้เขาครับไล่ปลาน้อยอยู่ ไล่ปลาขาวปลาซิวน้อย ปลากระสูบบ่ ครับ เงียบแล้วครับผม คนก็เริ่มหิวแล้ว ท้องห้องจอกๆแล้วครับผม หาข้าวกินจักหน่อยก่อน เบ็ดสองหลัง กระมังน้อยครับ แดดมันร้อน ชมบรรยากาศนะครับผม อยู่เพิ่งไต่ห่มไม้น้อยนี่แหละครับผม อีกประมาณชั่วโมงกว่าๆก็น่าจะกลับแล้วครับผม ได้บ่ได้ก็ต้องกลับแล้วครับบัดนี้ที่ค่ำแล้ว ครับผมพี่น้อง สภาพเบ็ดครับผม ผมเห็นปลากินนะครับนี่ติดต่อไม้ครับ ติดต่อไม้เลย ดึงขึ้นมานะครับเนาะ งัดบ่แห้งปานใดก็หักเปาะเลยครับผม โอ้ยเสียเบ็ดไปอีกขั้นหนึ่งครับสรุปแล้วครับผม ปลากับบ่ได้ตื้มครับนี่สองโตคือเก่าครับผมพี่น้อง ตัวนี้ก็เกือบสามโมงกว่าจะสี่โมงแล้วครับผม สงสัยสิได้เวลากลับแล้วครับ เอ้ยเบิ่งปลาขาวหน่อยสองตัวครับ นี่ครับผม หยอกกันน้องแดงน้องแดงอยู่นี่แหละครับ หาอยากหากินก็หายากเนาะพี่น้องเนาะ แค่นี้จะซื้อแหละครับผม นี่ครับ ปลาขาวหน่อยสองตัว ครับ การมาตกปลาตะกร้อ ครั้งที่สอง หรือครั้งที่สามนี่แหละครับ ก็มาตีตะกร้อแม่น้ำสงครามนะครับเนาะ ตกปลานาดิน บรรยากาศก็งามอยู่ครับ เสียแต่ว่าปลาบ่กินเบ็ดนะครับเนาะ เพิ่นน่ะเสียงนกฮ้อง ฝีมือยังบ่ทันถึงครับผมต้องหาชั่วโมงบินเพิ่ม อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือก็ยังบ่ทันพร้อมปานใดนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงสิขอจบไว้ส่ำนี้แหละครับ อย่าลืมนะครับเด้อ กดติดตามกดไลค์กดแชร์บ่าวทอง channel นำครับผม ก็ขอ สวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะ